ที่
อ๋อเขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ้ย
บ่แล้วเป็นละมือ
นั่นสิพ่อใหญ่แหวง
ไม่มีแบบ
สวัสดีรอบสองครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเปาบ้านดอนแคนครับมื้อนี้ก็มาครับตัวละครลับตัวนี่นี่หัวขาวๆนี่
อืม
อันนี้นักร้องเสียงชิมาด
อืม
นาดห้วยโป่ง
แม่น
<laughs> นี่หัวกระโปงขึ้นมาเพื่อไปตั้งกล้องเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวละครลับแห่งซีซั่นสี่ครับ เอ่อ นักร้อง
อืม
เสียงแข็ง
อืม
พ่อใหญ่แหวงแห่งดวงจันทร์
เออ
<laughs> โอ้ย มื้อนี้กะ เวลากะเที่ยงแล้วอืมกำลังสิกินข้าวครับก็เลยมา อันเพิ่นว่าสิร้องเพลงให้ว่าซั่นเพิ่นแต่งเพลงเออแต่งเพลงเพิ่นแต่งเพลงไว้ว่าสิร้องให้อันเบาเป่าลงส่องเบาเป่าเด้อว่าซั่น
ผู้ใด กินข้าวแล้วก็อย่าเบิ่งนะครับมันสิหัก
เอา <laughs> จังได๋กะอดสาฟังนำกันเอาเนาะเออ
พวกเราจำใจนำเสนอ
เออจำใจนำเสนอครับ
ทุกท่านก็
จำใจฟัง
จำใจฟัง
ครับจำใจฟังครับมาเฮา
ขอบคุณแฟนแฟนที่ยังเหนียวแน่นบ่หนีไปไส กดติดตามทั้งแชร์ทั้งไลค์ เว้าออกจากใจขอบคุณอีหลี
เสียงม่วนแต่ว่า
ผู้บ่าวบ้านนอกหน้าตาบ่ดีดอกก็อยากมี เอฟ ซี ขอให้เจ้าของนั้นมี แห่งใจจาก เอฟ ซี นำเขา ติดตามแน่เด้อบ่าวเป่าบ้านดอนแคนบ้านป่า คลิปคอนเทนต์ตลกเฮฮาบ่มีสาระอิหยังคือไผ บ้าบ้าบอบอปานนั้นยังมีคนกดถูกใจ แต่คนตอบก็บ่เท่าใดอันว่ายามทายละหมุนไปหมุนมา ขอบคุณแฟนแฟน ที่ยังบ่หนีไปไส ซอยกันกดแชร์กดไลค์จะกดแนวใดก็ยังคือเก่า ลงคลิปสองมือ อันว่ายอดวิวก็พันไปคือเก่าสิพอปีผู้ติดตามพันเก่าจังแม่นน้อเฮาเว้ามา อยากให้ สิเป็นจั่งใดจากนี้ต่อไปสิสู้คือเก่า อย่าลืมติดตามข่าวข่าว YouTube บ่าวเปากุหลาบบ้านดอนแคน
บ่เป่ากุหลาบยังมันแจ้งให้สองคนบักหน้าหนาวอีหลี
ตกมาปีนี้
เอาไหมอยู่เป่าเป่าแห่งบ้านโดนแชนตัว
YouTube บ่าวเปาแห่งบ้าน
เออ ยูทูบเป่า
YouTube บ่าวเปาแห่งบ้านดอนแคน
เออเดี๋ยวเฮ้ย
ตกมาปีนี้ บ่มีหยังหลายสิขอจากแฟนแฟน ขอบคุณมิตรรักทั่วแดนผู้ติดตามเป็นแสนแน่เด้อปีนี้ ขอบคุณจากใจอีหลีขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามหนึ่งพัน
โอ้ เย
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามหลายๆคนครับ
ครับ
ปีหนึ่งได้จักคนก่อน
เว้ยเดือนมังยาขึ้นมาหลายเด้พี่เออ
แม่นบ่โอ้จอ
ขึ้นมาสิบแปดคน
แม่มึง
ยอด
ถือว่าถือว่าอันทะลุเป้าอยู่ครับ
ทะลุเป้าเพราะเขาตั้ง
อ่า
เกินความคาดหมาย
เป้าไว้เดือนละคนสิบสองคน
อ๋
ครับเดือนละคน
อันนี้ได้มาสิบแปดแสดงว่า
อโอ
ได้มาสิบแปด
ทะลุเป้าครับ
้
แมนลุงแหวงว่าถือเขาต้องค่อยๆข้านไปเนาะ
เฮ้ย
แม่นแม่น
แนวการเฮ็ดจังซี่แต่ว่ามันก็ค้านโพดเนาะ
ว่าต่อกับต่อขาขาดดอก
ต่อขาบ่คม
โอ้
ข้าสั่งข้าสั่งข้าข้าสั่งกันย่างไปตกหลุมหงายท้องเด้อไปว่าเป็นเพราะคนสิมาเห็นปีนขึ้น
เออ ปีนขึ้นแล้วก็ย่างไปตัวได้ข้าวนึง
ย่างไปต่อตกหลุมอีก
ตกหลุมอีก เออ เห็นบ่เสียงเรามวนบ่เนี่ย
ได้ไปนำไผบ่นี่ซีซั่นสี่นี่
โอ้ผมก็ไปอยู่เด้ผมไปไต่แล้ว บ่ได้ไต่มักง่ายปานนั้นเด้
เดี๋ยวจะไปพ่อในแหวงอยู่พุ่นเด้อนะครับ
สิไปนำอยู่ดอกสันสิไปเป็นวิญญาณนำหมู่
เยอะ
เอา ก็ไต่อยู่ยังคำปองไอ้สิไปยังอีก
อู้
อยู่โคกปราสาทนะ
บ่ต้องไปดอกซุ้มบ่รอหั่น
ก็บ่ได้ไปไสนำหมู่จักเทื่อ
เนาะเนาะเนาะเป่าเอ้เพิ่นมาให้ไปแต่คนหน้าตาดี
เออบ่ต้องไปดอก เออ
เออเนาะ
อันให้เขาฟังดูกู
หิวข้าว
เอา
โอ้
เนาะ
เอามื้อนี้เอาซ้ำนี่แหละหิวข้าวแล้วแหม
เขาบ่ทันกินบ่มีแห้งเลย
การฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าสิม่วนบ่ม่วนก็กดไปก่อนโลดอืมมื้อนี้ ก็ผมมันเบ้าเป่า แล้วก็เบ้า
ขี้มาด
เบ้าชิมัดแล้วก็ลุงแหวง
ครับ
อ่ากะสิขอตัวไปตำบักหุ่งก่อน
เพราะว่าตอนบ่ายมีอัดสมิงไพ่ต่อครับ
ครับตอนบ่ายมีอาสมิงไพซีซั่นที่
สี่
ดงจาน
บ๊ายบาย
คุณเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ก่อนไปก่อนพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกินข้าวครับผม
ครับกินข้าวครับ